ยินดีต้อนรับเข้าสู่พ่อบ้าน Station
สวัสดีครับผมแป้ช่องพ่อบ้าน Station นะครับผมสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะครับจะเป็นการทดสอบน้ำมันเครื่องนะครับ Liqui Moly รุ่น T สี่หนึ่งศูนย์ นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะใน T-Series นะครับที่เป็นน้ำมันเครื่องผลิตในประเทศไทยจากแบรนด์ Liqui Moly นะครับ การใช้งานจะเป็นอย่างไรนะฮะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับตอนนี้เราขอย้อนเวลากลับไป ดูในวันที่เราทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตัวนี้นะฮะเพื่อเป็นการยืนยันว่าเราใช้น้ำมันเครื่องตัวนี้จริงๆนะครับ
ถ้าคุณชื่นชอบเรื่องราวเหล่านี้นะครับสามารถร่วมสนับสนุนพวกเราได้นะครับกับร้านค้าของพ่อบ้าน Station มีน้ำมันเครื่องให้เลือกมากมายนะครับของแท้ทุกขวดมั่นใจได้ยังไงก็ฝากด้วยนะครับก่อนที่จะใส่น้ำมันเครื่องใหม่นะฮะเดี๋ยวเอาของเก่าออกก่อนนะครับผมของเดิมเป็น S Oil นะครับผม Number ไนน์สำหรับสกูตเตอร์นะฮะ และเหมือนเดิมนะครับรถผมจะวิ่งใช้งานไม่เยอะนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับกับ S Oil นะครับผมอันนี้ของเดิมนะ Grand Filano มีกรองตะแกรงที่ดีนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผมไม่ค่อยมีสิ่งสกปรกเท่าไหร่นะฮะบวกกับว่าวิ่งน้อยด้วยนะครับผม อันนี้เป็นน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องของ Indie Moto นะครับเช็ดออกมาแล้วก็นิดหน่อยนิดหน่อยนะฮะดำๆนี่ก็คือคราบโลหะหนักนะครับผม ส่วนเหลืองๆนี่ก็คือน้ำมันเครื่องนะฮะทำความสะอาดออกมาแล้วก็ มีสิ่งสกปรกนิดหน่อยนะครับผมเพราะว่าเราวิ่งกันไม่เยอะนะฮะให้ดูอีกครั้งนะฮะกับ Liqui Moly T สี่หนึ่งศูนย์ นะครับผมเบอร์เป็น สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับ เอ พี ไอ เป็น เอส พี นะครับ JASO เอ็ม บี ตรงรุ่นสกูตเตอร์โดยเฉพาะนะครับ ตรงนี้จะเขียนอยู่นะฮะว่าเป็น Advanced Fully Synthetic ก็คือสังเคราะห์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมด้านหลังก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะตัวนี้ Made in Thailand นะครับผมเป็นซีรีส์ที่ผลิตที่ประเทศไทยนะครับกับแบรนด์ Liqui Moly มาเดี๋ยวเทกันดีกว่านะครับตัว Liqui Moly นะฮะแกะออกมาจะไม่เจอฟอยล์นะครับผมแกะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะฮะหนึ่งขวดมีหนึ่งลิตรนะฮะเดี๋ยวเราจะตวงก่อนนะครับผมเพราะว่า Grand Filano คันนี้เราต้องการ ศูนย์จุดแปด นะครับมาเดี๋ยวตวงกันแต่ทำคนเดียวนะฮะมุมกล้องจะแปลกๆนิดนึงนะครับผมน้ำมันเป็นสีเหลืองทองนะฮะ เดี๋ยวเราก็ตวงให้ได้ แปดร้อย มิลลิลิตร นะครับเทลงไปนะฮะกับ Liqui Moly T สี่หนึ่งศูนย์ นะครับผม
ในการทดสอบนะฮะเราใช้กับรถ Grand Filano นะครับ Yamaha Grand Filano Hybrid นะฮะคันนี้แหละนะครับผม เราใช้มาแล้วประมาณสามสัปดาห์นะฮะตอนนี้ก็อยู่ในสัปดาห์ที่สามนะครับการใช้งานก็ทั่วๆไปนะฮะวิ่งไปตลาดบ้างส่งของบ้างอะไรลักษณะแบบนี้นะฮะพอดีว่าวันนี้ เรามาทำธุระแถวบางขุนเทียนนะครับผมก็เลยถือโอกาสถ่ายทำซะเลยนะฮะมาดูว่าวิ่งไกลๆเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เรามาเริ่มกันที่อะไรดีกับรถสกูตเตอร์ <laughs> มันไม่ค่อยมีจังหวะเข้ากงเข้าเกียร์จังหวะจับคลัตช์อะไรแบบนี้ผมก็เลยเล่าให้ฟังยากนะฮะเอาเป็นว่าเริ่มตั้งแต่สตาร์ทเครื่องแล้วกัน สตาร์ทเครื่องในตอนครั้งแรกอ่ะจะบอกเช้าๆก็ไม่ได้เผื่อบางคนออกจากบ้านสาย สตาร์ทแรกสตาร์ทเครื่องเออสตาร์ทเครื่องครั้งแรกของวันนะฮะถือว่าโอเคนะสตาร์ทติดปุ๊บเครื่องนิ่งเงียบนะครับผมสตาร์ทง่ายด้วยนะฮะ ไม่มีอะไรให้ต้องวิตกนะครับผมตั้งแต่จังหวะแรกของการสตาร์ทนะฮะ ส่วนการใช้งานนะครับถ้าเริ่มจากการออกตัวนะฮะออกตัวไม่ว่าจะเป็นออกตัวครั้งแรกหรือว่าติดไฟแดงแล้วออกตัวอันนี้เราพูดถึงในกรณีที่ล้อหยุดนิ่งแล้วนะ หยุดอยู่เฉยๆแล้วออกตัวเนี่ยนะครับผม จะมีอาการหน่วงๆนิดหน่อยนะครับผม นะกับน้ำมันตัวนี้นะฮะ ไม่ได้ปลื้ดปราดอะไรมากนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นที่ character รถหรือเปล่านะฮะเพราะว่าตัว Grand Filano คันนี้เครื่องเดิมนะเดิมทุกอย่างเลยนะครับผมสายพงสายพานอะไรเม็ดก็เดิมนะฮะ มันอืดอยู่แล้วล่ะเรารู้กันอยู่นะครับผมว่ารถรุ่นนี้มันอืดแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าต้องอย่าลืมว่าก่อนหน้านี้เราก็เคย test น้ำมันเครื่องไปตัวหนึ่งนะฮะก็รถคันนี้แหละนะครับ ตัวนั้นออกตัวได้ดีกว่านะฮะอ่าพูดกันตามตรงนะครับผมอันนี้กรณีที่ล้ออยู่นิ่งนะย้ำอีกครั้งนะครับผมแต่ถ้าความเร็วคุณเริ่มลอยลำแล้วนะฮะก็ถือว่าทำงานได้โอเคนะฮะทุกย่านความเร็วเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองจำลองเหตุการณ์แล้วกันนะฮะ ว่าการเร่งแซงในจังหวะความเร็วย่านต่างๆจะเป็นอย่างไรมาแบบนี้แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเราลองชะลอความเร็วให้เหลือสักประมาณ สี่สิบห้าสิบ แล้วกันนะฮะน่าจะเป็นความเร็วที่ใช้กันในเมืองทั่วๆไปนะครับผมแล้วเรามากระแทกคันเร่งเพื่อ ใช้จังหวะเร่งแซงนะฮะเป็นการตีต่างกันไปนะครับผมอ่าตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ประมาณห้าสิบนะฮะยืนพื้นประมาณนี้นะครับผมอ่า จะดูนะฮะห้า สี่ สาม สองกระแทกไปเลยนะฮะ อันนี้คืออัตราเร่งนะฮะในช่วง ต้องการการเร่งแซงนะฮะที่ความเร็วประมาณห้าสิบนะครับผม ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะอันนี้ผมปล่อยแล้วนะครับผม ถือว่าเป็นอย่างไรบ้างก็ติดมือดีนะฮะถึงรถมันจะดูอืดๆไปบ้างนะครับผมแต่ฟีลลิ่งในการขับขี่เนี่ย ถือว่ายังโอเคอยู่เพราะว่า รถก็มีพละกำลังนะฮะแล้วความเร็วมันก็ได้อย่างที่มันปั่นมาให้เรานะครับผม ไม่แย่ครับไม่แย่นะฮะกับความเร็วไม่ใช่ความเร็วสิกับ กำลังเครื่องยนต์นะฮะใน ย่านประมาณความเร็วกลางประมาณนี้นะฮะแต่ถ้าแต่ถ้าอ่าลองเปลี่ยนกันบ้างนะฮะสมมุติว่าเราขับขี่กันเดินทางไกลขึ้นนิดนึงใช้ความเร็วสูงหน่อยหนึ่งนะฮะแล้วต้องการ เรียกพละกำลังอีกนิดนึงเพื่อเร่งแซงนะฮะ มีให้เร่งแซงไหมเนี่ย <laughs> อ่าตอนนี้ผมยืนพื้นอยู่ประมาณแปดสิบแล้วกันนะครับผม Grand Filano ความเร็วปลายเดิมๆไม่ได้เยอะนะฮะก็ประมาณนี้แหละนะครับผม เหลือพละกำลังให้ไว้อีกนิดนึงสำหรับเร่งแซงยามวิกฤตหรือฉุกเฉินนะฮะเดี๋ยวรอลงสะพานก่อนจะทำให้ดูนะครับผม ในการเรียกพละกำลังจากความเร็วที่ประมาณนี้สูงๆแล้วนะฮะ ไม่ทันแล้วความเร็วตก <laughs> อ่าเดี๋ยวลองไต่ขึ้นไปดูก่อน อ่าตอนนี้ผมอ่าประมาณแปดสิบผมต้องการจะเบียดเข้าไปตรงนี้อ่าผมก็แทกออกไปเลย ประมาณนี้นะฮะ ก็ยังไปได้เรื่อยๆรถก็มีพละกำลังที่จะปั่นตัวเองไปนะฮะไม่ได้หน่วงไม่ได้อะไรนะครับผมบิดติดมือดีนะฮะ อ่าเดี๋ยวผมจะเลี้ยวซ้ายด้านหน้านะครับผม อ่าเราปล่อยแล้ว แล้วเวลาปล่อยไหลแบบนี้เนี่ย โอ้โห มีเลยอ่ะ <laughs> นะครับผมบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่รถออโต้มันไม่มี engine brake พี่ปล่อยแบบนี้ไงมันก็ไหลอยู่แล้วหรือเปล่าจริงๆมันมีไม่ใช่หน่อยมันมีเบาๆเออรถออโต้มี engine brake เบาๆที่แทบจะไม่รู้สึกนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาเราผ่อนคันเร่งนะฮะเราปล่อยแบบเนี้ย ลูกสูบมันขยับขึ้นลงแต่มันไม่จุดระเบิดนะครับผมเพราะฉะนั้นข้อเหวี่ยงมันหมุนอยู่นะฮะแล้วข้อเหวี่ยงไปต่ออะไรชามหน้านะครับผมมันจะมีแรงดึงของเครื่องยนต์เบาๆไม่เยอะมากนะฮะเพราะว่าชิ้นส่วนต่างๆมันไม่เยอะเหมือนรถเกียร์ด้วยนะครับผม มันก็มีอยู่นิดหน่อยนะฮะแต่พอเราผ่อนคันเร่งแล้วเราปล่อยรถไหลเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีนะมันก็ไหลของมันไปเรื่อยๆของมันอะนะฮะ ก็ใช้ได้อยู่นะครับผม กับน้ำมันเครื่องตัวนี้นะฮะกับตัวรถออโต้คลาสแบบขี่น้องหนึ่งน้องแกะแบบนี้ <laughs> นะฮะ ส่วนมาตรวัดอุณหภูมินะฮะไม่ต้องไปสนใจอะไรมากนะครับผมตัวนี้ไม่ได้อ่านค่าจาก อี ซี ยู นะฮะต้องแจ้งกันก่อนนะครับเผื่อใครมารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะฮะ อาจจะไม่ได้เห็นตอนเราติดตั้งนะครับผม มันไม่ได้อ่านค่าตรงจาก อี ซี ยู นะฮะแล้วตัวจุดติดตั้งที่ไปสัมผัสน้ำมันเครื่องก็ อาจจะไม่ได้ถูกหลักวิศวกรรมอะไรมากมายนะครับ เอาไว้ดูเป็น guideline เฉยๆนะฮะว่าเวลาใช้งานเนี่ยอุณหภูมิมันจะเป็นยังไงแต่ว่าตัวเลขอย่าไปเชื่อถืออะไรมากนะครับอาจจะไม่ตรงซึ่งผมว่ามันก็ไม่ตรงหรอก <laughs> นะฮะแต่ดูเป็น guideline ได้นะฮะ อย่างเทปที่เราเห็นตอนนี้จริงๆผมขี่มาก่อนที่ผมจะกดชัตเตอร์เนี่ยถ่ายทำนะฮะผมขี่มาแล้วประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับผมตอนนี้ผมกำลังจะกลับบ้านแล้ว นะฮะเพราะว่าทำธุระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม อุณหภูมิเครื่องยนต์ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ และตอนที่เราถ่ายทำอยู่นะฮะในนาฬิกาเห็นไหมเนี่ยตอนนี้คือบ่ายสามนะฮะแดดบ่ายสาม <laughs> รู้จักเงาคันหน้าก็ได้แข็งเป๊กเลยนะครับผม อุณหภูมิสูงอยู่นะฮะเพราะว่าตอนนี้เราถ่ายทำอยู่ในกรุงเทพ กรุงเทพไหมบางขุนเทียนกรุงเทพสินะครับผมชานเมืองแบบนี้อุณหภูมิก็ร้อนอยู่นะ ที่มาใช่จากมาตรวัดก็ประมาณนี้แต่ถ้าเป็น ซี ที เนี่ยที่อ่านค่าจากตัว อี ซี ยู ตรงอ่ะจริงๆถ้าวิ่งกันแบบนี้มันต้องแตะร้อยไปแล้วนะครับผมผมถึงบอกว่าให้ดูเป็น guideline เฉยๆนะฮะคลิปนี้ก็แจ้งกันประมาณนี้แล้วกันกับตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้นะฮะแต่คิดว่ายังไงต้องแจงแม่ทุกคลิปแน่เลย <laughs> นะฮะอ่ะไม่เป็นไรกลับมาต่อเรื่องการขับขี่นะครับผม ในเรื่องรอบเครื่องยนต์ก็ทำให้ดูไปแล้วนะฮะส่วนแรงสะท้านอ่าแรงสะท้านของเครื่องยนต์เป็นอย่างไรบ้างทำได้ดีนะฮะ ไม่ค่อยมีแรงสะท้านอย่างช่วงที่ผม ลากจาก เจ็ดสิบ แปดสิบ ไป เก้าสิบ เนี่ยแรงสะท้านที่จะทำต่อผู้ขับขี่มีน้อยนะครับผม นะฮะเครื่องจะแน่นๆนิดหนึ่งนะฮะจะมี feeling แน่นๆหน่อยนะครับ บิดติดมือดีนะฮะอย่างเงี้ยอ่ะผมลองดูแซงสองแถวออกมาเนี่ยแรงสะท้านก็ไม่ค่อยมีนะครับผม ถือว่าทำได้โอเคดีนะฮะ แรงสะท้านน้อยแล้วเวลาเราขับขี่ทางไกลมันก็ไม่ค่อยเหนื่อยด้วยนะครับ ถ้าโดยรวมเอากันแบบง่ายๆเลยกับน้ำมันเครื่องตัวนี้อ่าเรื่องเรื่องราคาไป ราคาแนะนำประมาณสามร้อยกว่าบาทนะฮะ ส่วนถ้าคุณใช้คูปองแล้วคุณซื้อในช้อปปิ้งออนไลน์นะครับผมมีคูปองกันตามเทศกาลถ้าเทศกาลไหนหนักๆหน่วงๆหน่อยผมคุ้นๆว่าเคยมีคนกดได้อยู่ที่ประมาณสองร้อยปลายๆ นะครับผมถ้าสองร้อยปลายๆแล้วคุณได้น้ำมันเครื่อง Liqui Moly ที่ตัวกระป๋องก็เขียนแล้วว่าเป็น Advanced Fully Synthetic นะฮะ ซึ่งตัว Liqui Moly ถ้าใครตามตามกันมานานเนี่ยจะเข้าใจว่าเมื่อก่อนมันก็จะมีการถกเถียงกันเรื่องมาตรฐานว่าเขาเป็นกึ่งสังเคราะห์หรือสังเคราะห์อะไรยังไงมาตรฐานเยอรมันมันสูงงุ้นสูงงี้อะไรอย่างนี้นะฮะแต่ตัวนี้จบเลยนะครับเพราะว่าที่กระป๋องการันตีมาแล้วว่าเป็น Advanced Fully Synthetic เพราะฉะนั้นมันคือสังเคราะห์แท้แน่ๆนะฮะคุณได้สังเคราะห์แท้ ในราคาที่ไม่แพง แต่ แต่แต่แต่ผลิตประเทศไทย <laughs> ไม่ใช่ว่าผลิตประเทศไทยไม่ดีนะฮะดีนะครับผมเพราะว่าเขาก็ต้องควบคุมการผลิตและมาตรฐานโดยตัวแทนจากเยอรมันอยู่แล้วจากทาง Liqui Moly นะครับผม แต่จริงๆมันมันดีนะเพราะมันได้น้ำมันสดใหม่ด้วยนะครับผมผลิตเสร็จปุ๊บมาถึงผู้บริโภคเลยไม่ต้องขึ้นลงขึ้นเรืออะไรมากันนะฮะได้น้ำมันสดใหม่ดีนะครับผมแต่สูตรเนี่ยผมไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่การใช้งานจริงพิสูจน์ให้ดูแล้วว่าอ่ะโอเคมันก็บิดติดมือดีกับรถที่ พละกำลังไม่เยอะมากนะครับผมอ่ะประมาณนี้เรื่องราคานะฮะแล้วถามว่าเหมาะกับใคร <laughs> น้ำมันเครื่องตัวนี้เหมาะกับใครบ้างนะครับ เหมาะกับคนที่อยากลองใช้ Liqui Moly ที่เคยได้ยินชื่อชั้นมานานแล้วแต่ราคามันก็แพงแพงเหลือเกินนะฮะตอนนี้ราคามันจับต้องได้แล้วนะครับผมแล้วก็เรื่องข้อกังขาเกี่ยวกับความเป็นสังเคราะห์ไม่สังเคราะห์อะไรยังไงมันแก้มาหมดแล้วนะฮะที่ฉลากก็ระบุชัดเจนเรียบร้อยแล้วในราคาที่ไม่สูงมากนะครับผม เป็นโอกาสที่อยากให้ลองเล่นกันดูนะฮะ เป็นน้ำมันเครื่องที่ผมมองนะถ้าเป็นเอาแบบส่วนตัวแล้วกัน ผมยังไม่เจอข้อสังเกตอะไรที่วิตกเท่าไหร่นะครับผมกับน้ำมันเครื่องตัวนี้นะฮะ จะมีก็แค่ที่บอกว่าเวลาเราขับขี่มันจะรู้สึกแน่นๆหน่อยหนึ่งนะครับผม คือเครื่องมันจะดูแน่นๆนิดหนึ่งนะฮะทั้งที่ตัวค่า ความหนืดอะไรมันก็ไม่ได้ไม่ได้โหดร้ายอะไรขนาดนั้นเพราะเป็นเบอร์สิบเนี่ยมันอยู่สี่สิบและการปรับปรุงจากตัวที่เป็น ตัวตัวเก่าเขาอะนะฮะสกูตเตอร์ เอ็ม บี เนี่ยที่ผลิตเยอรมัน ค่าในกระดาษก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากตัวนี้มากเท่าไหร่นะฮะเราเคยทำคลิป preview ที่เป็นเกี่ยวกับ spec sheet ไปแล้วนะฮะลองไปย้อนดูได้นะครับผม ค่าไม่ค่อยได้แตกต่างมากนะฮะมีการปรับปรุงแหละแต่ว่าไม่ไม่ได้ อะไรไงค่าตัวเลขค่าผลค่าผลแลบอ่ะมันไม่ได้ มีนัยยะสำคัญอะไรนะครับผมการขับขี่ก็โอเคดีนะฮะบิดติดมือดีนะครับก็จะมีติดตรงช่วงของ รอบอ่าออกตัวนะฮะจากไอความเร็วจากล้อหยุดนิ่งเนี่ยนะครับผมตอนที่ทดสอบเนี่ยสังเกตไหมผมจะปิด idling stop ด้วยนะฮะ เพื่อจะดูอุณหภูมิว่าถ้ามัน ถูกใช้งานอะไรจะเป็นยังไงนะฮะแต่ว่าการออกตัว แบบกระแทกออกไปเนี่ยถ้าตัวไฮบริดทำงานเนี่ยผมควบคุมไม่ได้แล้วนะครับผม แล้วทำไมเขาทำถนนกันตรงนี้เนี่ย <laughs> ชิบหายกูเพิ่งล้างรถ <laughs> เละอีกแล้วนะ เออแป๊บนึงนะผมทำใจไม่ได้ <laughs> ไม่ได้มาเส้นนี้นานผมก็ไม่รู้ว่ามันทำถนนเพราะขาไปอ่ะผมไปอีกเส้นหนึ่งนะครับ อ่ะ โดยรวมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับกับน้ำมันเครื่อง Liqui Moly T สี่หนึ่งศูนย์ นะฮะโอ้ยลื่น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  ชิบหายแล้วแม่งข้างหลังล้อหลังกูยางจีนด้วย <laughs> คือคันนี้มันเป็นรถมือสองขอบ่นนอกเรื่องนิดหนึ่ง ยางหน้ามันเป็น Pirelli Angel City เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ City เนี่ยสกูตเตอร์เออ Angel Scooter ดอกยังพอไหว ส่วนยางหลังเนี่ยมันเป็นอะไรวะ ฉางอันหรือเชาหยางอะไรสักอย่างเนี่ยยางจีน นะครับผมดอกลึกอยู่นะฮะแต่ผมไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่นะฮะ ก็อย่างที่ความรู้สึกนั่นแหละ <laughs> เมื่อกี้หลังเลยเป็นงูเลยชิบหาย อ่ะประมาณนี้แล้วกันตอนนี้เริ่มแห้งแล้วนะครับผม โอเคครับส่วนถ้าใครอยากลองบ้างนะฮะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ที่ description ด้านล่าง เช่นเดิมนะครับผมนะฮะอันนี้ผมไม่ได้เอามาขายนะฮะเดี๋ยวผมจะหาร้านที่ไว้ใจได้แปะไว้ให้แล้วกันนะครับใช้คูปองได้แน่นอนนะฮะ ในย้ำทุกครั้งนะครับน้ำมันเครื่องอย่าเพิ่งเชื่อผมนะครับคุณต้องลองด้วยตัวของคุณเองสั่นชิบหายเลยว่าถนนโอเคครับเจอกันพบใหม่ครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ